Driver's car จริงๆ เป็นคนที่ชอบขับ ขับ ขับรถ
ถ้าคุณปรับไปเป็นโหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus เนี่ย แล้วคุณเหยียบคันเร่งเต็มๆเนี่ย
อย่างนี้เหรอฮะ ผมรู้สึกว่ามันแรงเกินสำหรับเบรก ถ้าใครที่ซื้อไปก็แนะนำว่าควรอัปเกรดเบรกอย่างอย่างแรก
อย่างแรกเลยเทอร์โบเนี่ยสามารถอัด boost ได้เยอะกว่า Open Deck
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เราได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบคุณพ่อไปส่งลูกขับ ไม่ต้องเร็วก็สามารถเป็นได้ ถ้าวันใดคืนดีมีพอชพันสูตร อาจจะเป็นพอรุ่นเล็กอะไรเงี้ย สามารถกินได้เลยนะ เราจะขับยังไงมันก็เป็นได้ ช่วงล่างก็ปรับได้หมด เครื่องก็ขับแบบช้าๆก็ได้ ขับแบบเร็วๆก็ได้ รถสำหรับนักขับจริงๆอ่ะ เพิ่มมาหนึ่งล้านจาก สามสิบ อี อ่ะ คือคุ้ม
เป็นหมาป่าในร่างแกะ
แล้ววันนี้ Carbustion ก็อยู่กับเจ้า Entry Level M Performance Car ใช่ไหมฮะ
Entry Level Performance Car ของ BMW นั่นเองนะครับ
ใช่
ซึ่งคันนี้เนี่ยก็คือรหัส เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ X-Drive นะครับ
ไม่มีคำว่า M Sport ต่อท้าย
ถูกต้องเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น Baby M ของจริง
ต้อง
ไม่ต้องบอกชุดแต่งอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้อง M Sport เปิดเปิดอะไรแล้ว
BMW เริ่มรุกมาทำตลาด Baby M หรือ Entry Level Performance Car มาสักระยะแล้วครับ และ M สามสี่ศูนย์ ไอ ก็ถือเป็นคันแรก ๆ ในไทยเลยครับ ที่ BMW ทำมาขายอย่างจริงจัง เทียบเคียงกับตระกูล สี่สิบสาม amg ของ Mercedes และ S ของ Audi ครับผม ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับ ทำให้เข้าใจง่ายๆ ในอดีตตลาดรถยุโรปแบรนด์เยอรมันจะแบ่ง segment ของรถค่ายตัวเองออกเป็นสอง segment หลักๆครับ แยกกันเลยชัดเจนไม่นับพวกตัวพิเศษหรือซุปเปอร์คาร์ก็คือ หนึ่ง Production Car หรือรถบ้าน และ สอง Performance Car หรือรถที่แรง โดยรถบ้านก็ที่เห็นทั่วไปครับ Benz บี เอ็ม รหัส สาม หลัก Audi รหัส A ต่างๆ พอเป็น Performance Car ของค่ายก็จะกลายเป็น BMW M ตามด้วยเลขรหัสหลักเดียว หรือเป็น Benz amg ที่มีรหัส สอง หลัก ปัจจุบันก็คือ สี่สิบห้า หกสิบสาม และ Audi อาร์ เอส ต่างๆ แต่ตอนนี้แนวทางการตลาดเริ่มเปลี่ยนไปครับ เพราะว่า gap ของรถบ้านกับรถแรงเนี่ยมันมีมากเหลือเกิน บางทีเนี่ยราคาห่างกันกระโดดไปถึง สอง เท่า หรืออาจจะ สี่ เท่าเลยก็ได้นะฮะ ทุกค่ายก็เลยออกลายใหม่ครับ ก็คืออยู่กึ่งกลาง เขาเรียกมันว่า entry level performance car ขึ้นมาเติมเต็ม gap ตรงกลาง ราคาจับต้องได้มากขึ้น และมีแรงมากพอที่จะแตกต่างกับรถบ้านที่มีขายในปัจจุบัน ซึ่งใน Mercedes ก็จะใช้ตัวเลขเป็น สี่สิบสาม และ ห้าสิบสาม Audi ก็จะใช้เป็น S และในส่วนของ BMW ในวันนี้ก็จะใช้เป็นตระกูล M สี่สิบ i ครับผม
เปิดมาด้วยราคา สามจุดเก้าเก้าเก้า ล้านบาท
อีก หนึ่งพัน ก็คือ สี่ ล้าน
คนก็จะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมต้องเสียเงินอีกตั้งล้านกว่าบาท เทียบกับ สามสามศูนย์ อี ที่เป็นตัวรองคันนี้
ต้องบอกเลยว่าคันนี้เขาทำมาเพื่อขาย driver's car จริงๆ เป็นคนที่ชอบขับ ขับ ขับรถ จริงๆ คันนี้เพิ่มมา หนึ่ง ล้าน แต่ว่าแลกกับเครื่องยนต์อ่ะ ผมว่าใครหลายๆคนที่ชอบขับรถอ่ะ พร้อมแลกอยู่แล้ว
เป็น Ultimate ล่างสุดยอดของ จี ยี่สิบ เลย เพราะว่าเราไม่นับ m3 อยู่แล้ว เพราะ m3 เป็นรหัส จี แปดสิบ ใช่ ก็เป็นตัวตัวจบตัวที่ the best top of the line สำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นอะไร entry level M car ที่ประกอบในประเทศรุ่นแรก
ใช่
ซึ่ง z สี่ M สี่สิบ ไอ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่ว่าคันนี้น่ะประกอบต่างประเทศ
ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจนะสำหรับสามารถประกอบรถที่เป็นแบบ M ขึ้นมาได้แล้วอะแต่ก็คือเป็นแบบเริ่มต้นของ M นั่นแหละ ซึ่งเราก็อาจจะแบบแอบลุ้นได้ว่าอาจจะมี M สี่สิบ ไอ ใน body อื่นๆออกมาอีก
เป็น
เช่นซีรีส์สี่ก็จะเป็น
เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ
สี่สิบ ไอใช่
ซึ่งเป็นตัวฟัดกับ ซี สี่สาม Coupe
สามคูเป้ถูกต้อง
ของ Mercedes-Benz นะฮะอ่ะทีนี้มันจะมีคนมาถามว่า เฮ้ย แล้วทำไมเราซื้อซีรีส์สามคันตั้งสี่ล้าน แล้วคนจะไปบอกได้ยังไง
ซึ่งจริงๆ คนที่ซื้อเนี้ยก็อาจจะไม่ได้อยากให้ดูออกหรอกมันเหมือน sleeper อะแต่เราจะบอกว่ามันมีอะไรที่มันแบบพอสังเกตได้บ้าง
อืม ใช่ทีนี้มาดูภายนอกภายในก่อน ซึ่งเราจะเทียบกับตัว สามสามศูนย์ อี ซึ่งออปชันอะไรเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆยกเว้นในส่วนของเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังนิดหน่อยนะฮะ
อือฮึ
อ่ะ
สามารถคลิกดูได้เลย
คลิกดูที่ด้านขวาบนนะฮะเราละเอียดอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วเรื่องของดีไซน์
นะครับผม
อย่างแรกที่สังเกตได้เลยก็คือกระจังหน้า จะถูกกรอบเนี่ยหุ้มด้วย Cerium Grey
จะมีรายละเอียดข้างในที่แตกต่าง
เป็นเทาทองด้านๆ กระจังหน้าเนี่ย
Search มา
search มาเนี่ยผมหาพยายามหาคำอธิบายว่ากระจังหน้ามันเรียกว่าอะไรนะครับสรุปก็คือ Diamond Front Grille นะฮะ
Diamond เหรอ
คือมันเป็นสามแฉกเหมือนเพชรอะ
ทำไมชื่อมันเหมือนคู่แข่งขนาดนี้
ใช่ มันก็ดูแบบว่า spoken ขึ้นกว่าซีรีส์สามปกติ ถัดลงมาจากกระจังหน้าคือด้านข้างเลยครับ ไฟหน้า laser light นั่นเอง
ก็คือไฟ ไฟหน้าตัวท็อปที่สุดของซีรีส์สามอีกแล้ว
คือมันให้ทั้งความสวยงามแล้วก็functional ที่ดีมากๆ
อย่างแรกความสวยงามคือ Daytime Running Light มันเต็มมันสวย
มันเต็มวง ในซีรีส์สามตัวทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นครึ่งเดียวด้านล่าง
ใช่
หรือว่าเป็นหยด
ติ่งติ่งนิดหน่อยอะดูแบบ
ใช่ คันนี้ก็เป็น laser light นะครับ ข้างในจะมีdetail ของสีฟ้า ไฟหน้าซีรีส์สามตัวอื่นเนี่ยจะเป็นดวงด้านนอกเปิด
ว่างั้นเถอะ
แต่คันนี้เปิดทั้งคู่เลย
อ่า ก็คือไม่ได้
ก็คือเวลาเปิดมาจะเห็นเป็นสี่ดวงเต็มๆเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ส่องได้ไกล
เปิดปิดอัตโนมัติ หลบสิ่งของอะไรได้เลย
คือส่องได้เกือบกิโลอะ
ถัดมาข้างล่างก็จะมีช่องดักลมที่ตกแต่งด้วย Cerium Grey เช่นกัน แล้วก็จะไม่มีไฟตัดหมอก เพราะไฟตัดหมอกก็รวมเข้ามาอยู่ในไฟเลเซอร์ไปแล้วเรียบร้อย
อืมถูกต้อง
นะ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้ว เป็น
ลาย M เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองเอ็ม
M ซึ่งเป็น
เป็นเหมือน double spoke
ห้าก้านคู่เอาง่ายๆสี
สี
two-tone เป็นซีเรียมออกซีเรียมกับสีเงินเงินนะฮะ
อ่า อืม
ทำให้ดูมีมิติ มีมิติกว่าเดิม มีมิติกว่าสีดำ
ใช่
หน้า แปด หลัง แปดจุดห้า เท่ากันเหมือนใน สามศูนย์ อี
อืมยางก็จะไม่ได้หน้ากว้างอะไรมาก ถ้าใครที่จะไป performance มากก็ควรจะไปเปลี่ยนให้กว้างกว่านี้
ยางก็จะไม่กว้างมากใช้ก็จะประมาณ แปดจุดห้า นะครับ ด้านข้างจริงๆเนี่ยสังเกตได้จุดสังเกตน้อยมากเลย เพราะอย่างอื่นก็เหมือนกันแล้วก็มีเบรกสีน้ำเงิน
มีเบรกด้วยนี่เบรก
ซึ่งก็ สามศูนย์อี
เบรก M Sport
ก็มีเหมือนกัน M Sport นะ
Caliper สีน้ำเงินนะฮะ
ถัดมากันที่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเป็นอะไรที่เด่นน้อยกว่าด้านหน้านิดนึง เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีแค่เพิ่มของ ducktail spoiler สีเดียวกับตัวรถขึ้นมา ท่อไอเสีย ซึ่งเป็นสี Cerium Grey สี
ท่อไอเสียปลายที่ไม่ใช่กลมๆธรรมดา
ท่อไอเสียเด่นเด่นขึ้น
อ่า
เป็นท่อแบบแปะกันชน ไม่ใช่ท่อแบบต่อกันกับท่อจริง
อ่า
แต่ออกจริงนะ แต่หมายถึงว่ามันแปะตรงกันชน
แต่มันก็ก็ออกจริง
ก็มี diffuser สีดำเงานะฮะ
diffuser ก็อากระปิดหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ ไม่ได้ functional เท่าไหร่ จุดสังเกตหลักเลย
อ่าเป็น M สามสี่ศูนย์ ไอแล้วก็ที่แบบเออเป็น
สีซีเรียม
Cerium Grey ด้วย บางคนเห็นโลโก้ M ก็เฮ้ยซื้อแปะเองก็อาจจะรู้สึกเขินอายนิดหน่อยนะฮะ แต่อันนี้คือแปะมาจากโรงงาน
แล้วก็ X-Drive นะครับ
X-Drive ด้วย
ที่บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวที่พิเศษกว่าซีรีส์สามอื่นๆถูกต้องฮะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดกันตอนขับขี่นะฮะ
ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ
It's just
ทรี Series
<laughs> It's just
ซีรีส์สามเลย
ซีรีส์สามธรรมดาเลยจริง
จุดแตกต่างเลยคือหนึ่งในส่วนของหน้าปัดเนี่ยจะมีโลโก้ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตรง belt นะครับที่เป็นสามแถบ M
ๆอ๋อ
ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าในรุ่น Performance Pack
ที่เป็นตกแต่ง M อ่ะ
ของ สามศูนย์ อี ก็มีให้
ก็มีให้การตกแต่งอะไรเหมือนกันหมดเลยนะ
ภายในอย่างอื่นก็ เหมือนกันหมด
สามสามศูนย์ อี ที่เราเคยรีวิวไปแล้วเนี้ย
ลายข้างในเนี่ยไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ก็เป็นลาย Tetragon เหมือนใน สามสามศูนย์ อี เป็นลำโพง
อืม
Harman Kardon แล้วก็
บอกว่า Vernasca ปกติ
แต่ว่าแหมรถ Performance Car เนี่ยที่วางขาด้านในเนี่ยน่าจะเอาเป็นหนังมาให้แบบในต่างประเทศเนาะ
ตรงนี้แข็ง
อันนี้แข็งเป็นพลาสติก
ที่ลองแขนตรงนี้ก็แข็ง
เวลาไปหวดใน track กระแทกไปกระแทกมาเนี่ย มีความเจ็บได้อยู่นะครับตรงที่วางแขนเนี่ยผมว่าคันนี้มันแข็งไปสักนิดนึง ไม่รู้ว่า สามศูนย์ อี แข็งเท่านี้ไหมแต่อันนี้มันแข็ง
อืม
ตัวเบาะก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะ เบาะเหมือนเดิมเลย
อืม
เป็นเบาะทรงเดียวกับ สามศูนย์ อี เลย ถ้าในมุมมองคนที่ขับ สามศูนย์ อี เนี่ยก็อาจจะคิดว่าคุ้ม แต่ในมุมมองคนที่ขับ
อ่า
สามสี่ศูนย์ ไอ ซึ่งแพงกว่าล้านนึงเนี่ย ก็อาจจะได้สิ่งที่มันแบบแตกต่างขึ้นมานิดนึงในส่วนของภายใน เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลาสำหรับภายในของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยจะมีแค่สีเดียวคือเป็นสีดำจนได้สีน้ำเงิน
อืม คือภายในมันเดิมไปหน่อย ว่างั้นเถอะ
อืม ดูดูแฟลตดูแบบที่พิคอมากเลยซีรีส์สามธรรมดา ดูดูเรียบง่าย นี่พูดถึงเรื่องของสิ่งที่ทุกคนที่อยากรู้ว่าทำไมเราต้องซื้อซีรีส์สามราคาแพงกว่าอีกล้านหนึ่ง คือราคาของคันนี้เนี่ย สามจุดเก้าเก้า เนี่ยไปชนกับซีรีส์ห้าตัวท็อปเหมือนกัน ก็คือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport
เอาจุดเด่นเลยนะหนึ่งล้านบาทที่เพิ่มมาเนี่ยคุณได้อะไรบ้างหนึ่งเครื่องยนต์
อ่า
สองระบบขับเคลื่อนคือแตกต่างหมดเลยนะ
ใช่
ถือว่าเอาจริงก็แค่นี้ก็คือคุ้มแล้วนะ
คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รหัส บี ห้าสิบแปด บีสามสิบ
บี สาม
โอหนึ่งซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาแล้วของ
โอหนึ่ง
บี ห้าสิบแปด คือ บีห้าสิบแปด
อ่า
เนี่ยปรากฏครั้งแรกในซีรีส์สามเนี่ยคือ สามสี่ศูนย์ ไอ ตัว เอฟสามสิบซึ่งยุคนั้นเนี่ยจะมีการซ้อนเครื่องยนต์อยู่
ตัวเอฟสามสิบ
เพราะว่า สามสามห้า ไอ ใช้ เอ็น ห้าสิบห้าแต่ว่าเครื่องยนต์นั้นจะเป็นรหัสต่อท้ายด้วย
อืม
เอ็ม ศูนย์ หรือ เอ็ม หนึ่ง ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม
ซึ่งคันนี้เป็น โอ หนึ่ง รหัส โอ หนึ่ง เนี่ยใช้ใน Supra ใหม่ ใช้ใน z สี่ เอ็ม สี่ศูนย์ ไอ แล้วก็ใช้ในคันนี้ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ซึ่งเขาบอกว่าแรงม้าเนี่ยในใบเนี่ยเคลมไว้ สามเจ็ดสี่ แต่บ้างก็บอกว่าเป็นเครื่องเดียวกันใช่ก็บอกว่าเป็นสามแปดเจ็ดจริงๆ
ของเวอร์ชันประเทศไทยใช่ไหม
test จริงน่าจะแรงกว่านั้น
บี เอ็ม ก็จะ underclaim มาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ แรงบิดเนี่ยห้าร้อยนิวตันเมตร
มาตั้งแต่พันแปดร้อยรอบถึงห้าพันรอบเลยนะ
ใช่
เป็นเทอร์โบแปรผัน
แล้วก็มีการแยกท่อภายในเทอร์โบ แบ่งหนึ่งท่อสำหรับสามสูบอีกหนึ่งท่อสำหรับสามสูบ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ทำ
อย่างนี้ก็คือไม่มี turbo lag เลยก็ว่าได้ไหม
ไม่มี turbo lag เขาจะมีใบเล็กก็ใบใหญ่ ใบเล็กสำหรับรอบแรกๆ แล้วก็ใบใหญ่สำหรับรอบความเร็วสูง
อืม
ทำให้มันค่อนข้างจะ flat torque อะ torque มาเร็ว
เพราะมาเร็ว
อัตราเร่งตอบสนองดีมากขึ้นเหมือนรถ เอ็น เอ เลย กดปุ๊บมากดปุ๊บมากดปุ๊บมา
กดไปรู้สึกว่ามันมีอะไรมาเติมตลอดเวลา
คันนี้เนี่ยจับคู่กับเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ในเนี่ยเขาเคลมไว้ว่า สี่จุดสี่ วินาทีมาพร้อมกับ
วันนี้เราก็
launch control
เป็นรถที่ไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่ก็ยังมีแรงดึงอยู่ตลอดอ่ะคือดึงได้ถึงสองร้อยเลยอ่ะ
ถูกต้อง ใช่
ความรู้สึกต่างๆ ตอนที่เราแบบเหยียบอ่ะ มันสปอร์ตมากอ่ะ แม้กระทั่งแบบเสียงเครื่องที่แบบเพราะมากหกสูบเรียงเสียงเพราะอยู่แล้ว แล้วคือเทียบกับเครื่อง เอ็น ห้าสิบห้า เอ็ม สอง ใน Active Hybrid สาม เสียงเพราะกว่าเยอะเลย
การออกแบบท่อไอเสียใหม่เขาก็อยากเป็นรถที่แบบซิ่งได้เนาะเขาก็ออกแบบเสียงให้มัน
อืม
aesthetic อะมีความสวยงามมีความเพราะ
เออความแน่นของของเครื่องยนต์ที่มันแข็งแรงกว่าจริงๆอ่ะ
ขึ้น ใช่ ทีนี้มาพูดถึงส่วนของเกียร์กันบ้างคือรถคันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งเพราะเกียร์ เราสามารถ downshift ลงมาได้เยอะมากๆเลยแล้วเวลา downshift ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีเสียง
อืม
pop crackle ปุ๊บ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 
เออมีมาตลอด
เกียร์รับ torque ได้เยอะ รอบสูงได้
ใช่ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม บี เอ็ม ถึงเปลี่ยนจาก Dual Clutch มาใช้แซด
เป็นแซด เอฟ แปด
เอฟ แปด
แต่ใน detail ของเกียร์มันก็จะมี torque ที่รับได้แตกต่างกันไป
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เป็น แซด เอฟ แปด ใช้ตั้งแต่รถบ้านตัว base สุด ยันตัวท็อปสุด อย่างเอ็ม
เอ็มแปด
แปด Competition ก็ใช้ตัวเดียวช่วงล่างคันนี้เนี่ยเป็นช่วงล่าง
เอ็มแปด
Adaptive M Suspension ถ้าอ่านในโบชัวเนี่ยก็คือจะเหมือนกับทาง Suzuki เลย
ก่อนว่ามันคือโช้คไฟฟ้าที่สามารถปรับความแข็งความอ่อนได้ สามารถเข้าได้กับ character การขับขี่ของหลายๆคนนะไม่ว่าคุณจะชอบความนุ่มหรือคุณจะชอบความกระชับ มันเป็นให้ได้ทุกอย่าง ต้องยอมรับว่าไปสุดก็อาจจะไม่ได้สุดมาก นุ่มก็อาจจะไม่ได้นุ่มมากขนาดแบบเหมือนคุณขับเบนซ์อะไรอย่างนั้นนะ
ในช่วง range ที่มันแข็งก็อ่อนเนี่ยทุกอย่างมันซับแรงได้ดี ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเป็นอ่อนสุด หรือว่าช่วงล่างแข็งสุดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้ช่วงล่างมันไม่ได้เป็น racing จ๋าขนาดนั้น มันไม่ได้แบบว่าตึงตังเหมือนในช่วงล่างที่แบบ fix มาแข่ง
อ่า
นิ่มกว่าช่วงล่าง M Sport
ใช่ใช่
ถึงแม้จะเป็นสปอร์ตสุด
ยิ่งกว่าช่วงล่าง M Sport อีก
พอถึงหวดด้วยความเร็วสูงเนี่ย ก็ยังมั่นใจในช่วงล่างสบายแต่ไม่ย้วย
ทำไมแต่มันย้วยอ่ะ
ใช่ใช้คำว่าสบายแต่ไม่ย้วย
คำนี้แหละ BMW ใช้คำว่า X Drive เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบรถ Full Wheel Drive หรือว่าเป็นรถ All Wheel Drive X Drive หมดเลย
ใช่มันจะไม่บอก
ไม่มี
detail ไม่จะจะไม่ใช่เหมือนเบนซ์ที่มี
ไม่บอก detail
four matic four matic plus อะไรอย่างงี้
plus แต่จากการที่เราขับเองเนี่ย คือรู้สึกได้เลยว่ามันเป็น
rear bias
rear bias คือแรงบิดเนี่ยไปหลังน่าจะ
เป็นล้อหลังเป็นหลัก
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยอะคือน่าจะเยอะ
แล้วก็เวลาวิ่ง cruise ทางตรงเนี่ยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ล้อหน้าจะเป็นศูนย์แต่พอเราเปลี่ยนเลนหรือว่าช่วงเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแรงบิดมาช่วยล้อหน้า
อืม อือฮึซึ่งจะมีอาการของรถขับเคลื่อนสี่ล้อให้เราเห็นบ้างในบางครั้ง เช่นตอนที่เราแบบกำลังออกตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตะกุยล้อหน้า
ของล้อหน้าบ้าง
การเปลี่ยนเลนในช่วงของความเร็วสูง
อืม
การเข้าโค้งอะไรพวกนี้ก็จะมีความตะกุยของล้อหน้าอยู่ หน้ามันไม่ได้ไวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรถขับหน้าไอ้ขับหลังอย่างเดียวอะ
อืมใช่ใช่
ซึ่งคนขับสี่หรือขับหน้าเนี่ยจะพอเข้าใจ ความรู้สึกของความที่ล้อหน้าดิ้น
อืม เอาจริงๆนะ character มันเหมือนขับหลังมากกว่ารถขับหน้ามาก
ต้อง บี เอ็ม เนี่ยคือคนที่ชอบขับหลังอยู่แล้วอะ
ๆใช่ยังไงก็
character ขับหลังต้องมา ยังไงคันนี้ก็ถือว่าเป็น rear bias
ใช่แล้วถ้าอยากให้เป็นรถขับหลังแต่ว่าหลุดหลุดดิ้นดิ้นอะไรได้อะแค่กด ดี เอส ซี off
ปิด traction แค่นี้คุณก็สามารถ
มันทำได้เลย
drift ใน track ได้แล้ว
ใช่ เป็นรถขับสี่ที่เหมือนรถขับหลังมาก นี่มาถึงอีกอย่างหนึ่งที่ก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ในซีรีส์สามรุ่นธรรมดาเขาไม่มีให้ ก็คือเฟืองท้ายที่เป็นแบบของ M
M Sport แอล เอส ดี อ่าเฟืองท้ายที่มีความแม่นยำสูง มีการส่งกำลังไปที่ล้อที่มันเสีย traction ได้เยอะกว่า ในในรถของซีรีส์สามปกติเนี่ย เวลาล้อช่างเช่นข้างหนึ่งโดนน้ำเปียกน้ำหรือว่ามีแบบว่าเสีย
เสีย traction
traction ไปเนี่ยตัดกำลังเลย
อืม
ไปล้อหนึ่งได้เต็มที่
อ่าฮะ มันก็จะรู้สึกว่าเหยียบไม่ค่อยไปใช่ไหม
คันนี้เนี่ยก็ยังมีการที่ส่งกำลังไปได้อยู่
อ่า
อ่าฮะทำให้มันมีความเขาเรียกว่ามีความคล่องตัวในโค้งมากกว่า อันนี้ที่ผมรีวิวมานะที่ผมอ่านมาแต่ทีนี้มาพูดถึงโหมดการขับขี่กันบ้าง คันนี้เนี่ยเป็นช่วง Adaptive เนาะ มีโหมดแค่สี่หลักสี่โหมด เป็นโหมดหลักสาม Adaptive อีกหนึ่ง
Adaptive ซึ่งโหมด Adaptive เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไอ้ปุ่มโหมด Adaptive เนี่ยทำให้เราเรียกว่าตอบสนองต่อการขับของเราได้ทันท่วงที เวลาเราขับรถธรรมดา cruise ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ปรับเป็นโหมดที่ขับสบายโหมด comfort ให้ อยากแซงต่อคันเร่งไปลึกๆเนี่ยก็จะปรับมาเป็นโหมดสปอร์ตตอบสนองเร็วขึ้นให้
อืม อืม
เวลาทางตรงเนี่ยพวงมาลัยจะหนักนะ
คือเหมือนมัน
แต่พอเวลาขับมาในเมืองช้าๆเนี่ยพวงมาลัยจะเบาน้ำหนักลงให้เองเป็นแบบเบาเลยอะ
เรียกได้ว่า เอ ไอ มันค่อนข้างฉลาดการว่าแบบเกิดอะไรยังไง
คือผมไม่รู้ว่าคันนี้มัน integrate กับแผนที่ด้วยหรือเปล่าโค้งความเร็วเท่านี้ความเร็วสูงเท่านี้เนี่ยพวงมาลัยหนักเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้นะ อันนี้ไม่แน่
เคยได้ยินมาว่า บี เอ็ม ทำแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในโหมด
อืม
Adaptive หรือเปล่าถัดลงมาคือสามโหมดหลัก
ทีนี้มาดูสามโหมดหลักๆที่เหลือนะฮะ ก็คือเขาจะมีการจัดปุ่มให้มันเรียงกันอยู่นี่แหละ แล้วก็มีการคั่นด้วยไอ้ที่นูนๆนะ
มีบนกับล่าง
อ่า
บนสุดเป็นสปอร์ต ตรงกลาง ระหว่างปุ่มเป็น
Comfort
comfort แล้วก็ถัดลงมาอันเดียวก็คือเป็น
ลงมา Eco
eco
นะครับผม ซึ่งโหมดสปอร์ตเนี่ยก็โหมดโหดสุดของเขาแล้วแหละ พวงมาลัยหนัก คันเร่งไว ท่อวาล์วเปิด ท่อดัง คือแบบ downshift ก็คือจะมีเสียงป๊อปเสียง bang อะไรให้เราได้ยินตลอดเลยคือแบบ
แต่พอเป็น Sport Plus ปุ๊บ เกียร์จะลากรอบสูงขึ้น จะตกลงมาลงมาอีกเกียร์หนึ่งตกมารออีกเกียร์หนึ่ง
ตกมารอเราเลย Comfort ก็โหมดกลางๆ ไม่มีอะไรนะฮะ
Eco ก็เหมือนเหมือน Eco ทั่วไปเหมือนซีรีส์สามปกติเลย
Eco ก็คือ โหมด คือคันนี้โหมด Eco อ่ะ จริงๆ อัตราสิ้นเปลืองถ้าใครกังวลมันก็ยังทำได้ดีนะ
คือคันนี้ผมเหยียบหนักๆเนี่ยก็อาจจะประมาณลงมาเหลือหกเหลือเจ็ดอะถ้ากดหนักๆนะ
อ่าหกเจ็ด
แต่ถ้าเกิด cruise ทางไกลขับเรื่อยๆขับชิวๆเนี่ยมันทำได้
อืม
สิบสิบสามโลลิตรได้เลยนะ คือต้องเข้าใจเป็นรถหกสูบสามลิตรเอง ไม่ใช่รถแบบซูเปอร์คาร์ วี แปด ห้าลิตรสี่ลิตรอะไรอย่างเงี้ยขับแรงก็กินน้ำมันตามเท้าขับประหยัดก็
อ่า ตามเท้าเรียกว่าตามเท้าแล้วกัน
ก็ประหยัดได้ ความปลอดภัยมีมาให้จัดเต็ม Front Collision Warning Lane Departure Warning Lane Change Warning ทุกอย่างเหมือนใน
ครบ
บี เอ็ม ทุกวันนี้ที่เขามีกันนะ
Active Cruise Control with Stop and Go คือตามกันหน้าแล้วก็ออกตัวตาม
ปรับความเร็วให้เองแล้วก็ออกตัวตามข้างหน้าได้นะฮะ
ก็คือเรียกว่าทุกอย่างเนี่ย คืออยู่ในเกณฑ์ top tier
ก็เป็นเรดาร์ตัวท็อป
อืม
เป็นเรดาร์ตัวท็อปนั่นเอง ระบบช่วยจอดอัตโนมัติมีให้ Parking Assistant Plus กล้องวายหน้าหน้ารถ ซึ่งผมชอบมาก กล้องแบบกล้องสามร้อยหกสิบมีให้ด้วยแล้วก็เป็นกล้องวายหน้ารถ
มีอยู่แล้วเนอะ
เวลาออกจากซอย
อ๋อ ตอนออกจากซอย
พูดสั้นๆเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่า เพราะว่าน่าจะเป็นจุดเด่นคันนี้นะครับ ห้าสิบแปดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์อลูมิเนียมบล็อก ซึ่งถูกหล่อแบบ closed deck นะครับ มีช่องว่างระหว่างสูบน้อยทำให้เทอร์โบเนี่ยสามารถอัด boost ได้เยอะกว่า Open Deck ต้องบอกก่อนว่าในลายเนี่ยมีสามเครื่องยนต์ที่เป็นตัวละครหลักหนึ่งก็คือ เอ็น ห้าสิบสี่ เป็นเครื่องยนต์ Mass Production หก สูบเทอร์โบรุ่นแรกของ BMW
เป็น Twin Turbo
เป็น Twin Turbo จริงๆ จุดเด่นของ เอ็น ห้าสิบสี่ ที่ทั่วโลกยอมรับเลยก็คือมันจูนได้เยอะมาก จูนไปได้ถึงเราเคยเห็น
อืม
เก้าร้อย แรงม้าในเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม แต่ว่าด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ชุดแรกที่เริ่มผลิตแบบ mass เนาะ reliability เป็นปัญหาอยู่
ก็คือเรียกว่าจูนไปจูนมาก็พังได้ง่ายๆ
เอ็น ห้าสิบสี่เนี่ยปรากฏในตระกูล
อยู่ในไหนมั่ง
สามสิบห้า ทั้งหลายในยุค
สามห้าไอใช่ป่ะ
ในยุคช่วง สองพันห้า สองพันสิบ ประมาณเนี้ย
ก็คือจะเป็น อี เก้าสิบ
สามสามห้า ไอ ห้าสามห้า ไอ อะไรพวกเนี้ยถัดมาในยุคของ เอฟ สามสิบ เนี่ยเป็นซีรีส์สามก็จะมีเครื่องยนต์ เอ็น ห้าสิบห้า ประจำการ เป็นเครื่องยนต์ character เดียวกับ เอ็น ห้าสิบสี่ เลย แต่ต่างกันที่มีเทอร์โบลูกเดียว เป็นเทอร์โบแบบ twin scroll reliability เยอะขึ้น แต่ว่าจูนเนี่ยก็จูนเนี่ยไม่เยอะเท่า เอ็น ห้าสิบสี่ เอ็น ห้าสิบห้า เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ทำแล้วรู้สึก balance ที่สุด balance ระหว่าง performance และ reliability ได้ดี
อืม
เครื่องยนต์นี้เลยถูกใส่ใน เอ็ม สอง ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากในตัวของ ซี สาม ปกติก็คือจะเป็นระบบฉีดแบบใหม่ จะฉีดได้ แม่นยำมากขึ้น ถัดลงมาจาก เอ็น ห้าสิบห้า เนี่ย บีห้าสิบแปด
บี ห้าสิบแปด
ซึ่งในช่วงที่เปลี่ยนผ่านเนี่ยก็คือในช่วงของ เอฟ สามสิบ เอฟ สามสิบ สามสามห้า ไอ จะเป็น เอ็น ห้าสิบห้า แต่ สามสี่ศูนย์ ไอ ยุคนั้นเนี่ยจะเป็น บี ห้าสิบแปด แล้ว
ก็คือ แอล ซี ไอ แล้ว
ใช่ เป็น บี ห้าสิบแปด ต่อท้ายด้วย เอ็ม ศูนย์ หรือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ซึ่งเป็นก่อนก่อนที่จะเป็นตัวนี้ที่เป็น โอ หนึ่ง เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเป็นตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ บี ห้าสิบแปด ที่ผมว่าสมบูรณ์แบบที่สุดรุ่นหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าใช้หลายรุ่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็น สามสี่ศูนย์ ไอ เป็น supra เครื่องยนต์นี้ก็ใช้คล้ายกับ เอ็น ห้าสิบห้า คือเป็นเทอร์โบเดี่ยว แต่ต่างแค่เป็น closed deck งั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยเครื่องยนต์ที่สามารถจูนไปได้ไกลเลย
โอเค แน่นอนเนี่ย
เพราะว่ามันเครื่องมันแน่น เอาล่ะ เอาเป็นว่าเรามาสรุปของคันนี้กันดีกว่าครับ
ครับผมนะ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยถือว่าเป็นรถที่เป็นทุกอย่างให้เราได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบคุณพ่อไปส่งลูกขับไม่ต้องเร็วก็สามารถเป็นได้ ถ้าวันใดคืนดีมีพอชในการสูบอาจจะเป็นพอรุ่นเล็กอะไรเงี้ยสามารถกินได้เลยนะ เราจะขับยังไงมันก็เป็นได้ ช่วงล่างก็ปรับได้หมด เครื่องก็ขับแบบช้าๆก็ได้ขับแบบเร็วๆก็ได้ รถสำหรับนักขับจริงๆอ่ะเพิ่มมาหนึ่งล้านจาก สามสิบ อี อ่ะคือคุ้มแล้วถ้าถ้ามีตังค์สี่ล้านบาทเนี่ยคือโดนแน่นอนคันนี้
ผมก็คล้ายๆของของอาร์ตเป็นรถที่
Okay.
range การใช้งานกว้าง สามารถกดปุ่มปุ่มเดียวเปลี่ยนเป็นคนละคันได้เลย
เออเออเรื่องอย่างนี้ก็ได้เนาะ
เออเป็นหมาป่าในร่างแกะ ซึ่งก็ไม่ขนาดว่าเป็นแบบ เอ็ม สาม เอ็ม ห้า เพราะเดี๋ยวนี้ เอ็ม สาม เอ็ม ห้า เนี่ยดูแบบดุดันขึ้นกว่ารุ่นธรรมดาชัดเจน แต่คันนี้เนี่ยยังดูผ่านๆอย่างนี้เหมือนซีรีส์สามอยู่ คุณขับ Eco เนี่ยขับรถทั่วไปเลย สบาย ขับนิ่งๆ เสียงไม่ดัง
ไม่ออก
อันนี้กำลังสวย
กำลังดี
กำลังดี แล้วพอแค่คุณปรับไปเป็นโหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus เนี่ย แล้วคุณเหยียบคันเร่งเต็มๆเนี่ย
อย่างนี้เหรอฮะ
เหมือนแบบ พุ่งไปข้างหน้าเลยนะฮะก็คือเป็นรถอีกคันหนึ่งเลยที่แบบว่าเป็นคนละคันคนละเรื่องเลย
มันเหมือนเป็นรถอีกคันหนึ่งเลยอะ คือรถที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะแบบซื้อทั้งรถสปอร์ต รถครอบครัว รถเอาผ่านรถบ้านอะไรอย่างเงี้ย คันนี้คันเดียวมันจบเลยไง
วัยประมาณวัยรุ่นน่ะ ก็แบบคันนี้มันก็แบบไม่ได้ขี้เหร่อะ
ถ้ามีคิดว่ายังไงสักวันหนึ่งฉันจะต้องไปซัดอ่ะ อาจจะไปลง track เออยังไงคันนี้ก็คือได้
ไม่ได้ ท้ายพับได้ใส่ของไปเที่ยวได้เที่ยวต่างจังหวัดได้
ครบ
ขับลง track ได้ วันธรรมดาซิ่งวันธรรมดาขับเบื่อเบื่ออยากซิ่งกด Sport Plus จบ
จบ
เหยียบไปได้เลยซิ่ง
เพราะดูภายนอกก็บางคนก็คงแยกไม่ออกหรอก มันก็เหมือนซีรีส์สามทั่วไปอ่ะ
ดูภายนอกอ๋ออ๋อขับซีรีส์สามเหรอแต่พอสตาร์ทเครื่องเท่านั้นแหละเฮ้ยไม่ธรรมดา แต่มีข้อที่เราอยากจะให้ปรับปรุงหรือเพิ่มเติมขึ้นมาเลยเรื่องของเบรก คือเบรกเนี่ยค่อนข้างหนืด มันไม่ใช่จิกแบบล็อกอะมันหนืด มันไม่ค่อยเบรกอะ
คือเบรกเนี้ยมันเป็นเบรกตัวเดียวกับตัว สามสามศูนย์ อี M Sport เนี้ยคันนั้นอ่ะถือว่าโอเคนะ แต่คันนี้ผมรู้สึกว่ามันแรงเกินสำหรับเบรก ถ้าใครที่ซื้อไปก็แนะนำว่าควรอัปเกรดเบรกอย่างแรก
อย่างแรกเลย
เป็นเบรกสีแดง M Performance สรุปถ้ามีเงินสี่ล้านเป๊ะๆซื้อไหมครับคันนี้
ถ้ามีเงินสี่ล้านแล้วไม่คิดอะไร อยากมีรถหนึ่งคันใช้ได้ทุกอย่างทุกสถานการณ์ของชีวิตเนี่ยคันนี้จบ
สิ่งที่ทำไม่ได้คือลุยน้ำอะ บี เอ็ม แพ้น้ำ
ถ้าเป็น เอ็กซ์ สี่ สี่ศูนย์ ไอ เนี่ยอาจจะตอบโจทย์ทุกอย่างจริงลุยป่าลุยเขาได้ซิ่งได้ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอปิดการรีวิว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ซึ่งเป็นรถที่ฮอตฮิตมากช่วงนี้ของ บี เอ็มดับเบิลยู
อ่า
นะครับ
นะฮะแต่ก็ต้องขอขอบคุณ BMW Thailand นะฮะที่ให้รถเรามารีวิวในวันนี้
เจ้าเก่า
สำหรับใครที่สนใจติดต่อสปอนเซอร์สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ contact ตรงนี้ได้เลยครับผม
เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนครับผมให้คุณอาร์ตเขาไปซิ่งก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ เอาโค้ง
มาแล้วอาร์ตอาร์ตอาร์ตไอ้เหี้ยกลัว คนนั่งก็กลัว
โอ้ยมันรถมันเอาอยู่แล้วรถมันเอาอยู่
อะไรวะอาร์ตอาร์ต